สาวลาวเรียนไทยจ้า
ใช่จากพี่ใฝ่ฝันไว้มานานเนาะวันนี้น้องนุ่นได้เป็นสาวนักเรียนไทยแล้วจ้า
กราบทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อตอนนี้ครูออมาอยู่ที่ สถานีรถไฟ เดี๋ยวครูออจะมาสัมภาษณ์น้องนุ่นสาวลาว ป๊าดน้องนุ่นงามสุดๆเนาะ
สวย
สบายดีเอ่ยขอสัมภาษณ์แน่
สบายดีสบายดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มาจากช่องน้องนุ่นสาวลาวจ้า
สาวลาวเรียนไทยนะคะทุกคน
สาวลาวเรียน
นี่น้องนุ่นได้ใส่ชุดนักเรียนสมใจแล้วสาวลาวเรียนไทยจ้า
ใช่จากพี่ใฝ่ฝันไว้มานานเนาะวันนี้น้องนุ่นได้เป็นสาวนักเรียนไทยแล้วจ้า
เย้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ครูโอมีคำถามอยากรู้อยาก สงสัยแล้วก็อยากรู้ว่าน้องน้องนุ่นได้มาเรียนอยู่ฝั่งไทย เรียนหยังน้องนุ่น
น้องนุ่นมาเรียนไม่ไม่ทีแรกน้องนุ่นไม่ได้มาเรียนนะคะพี่ทุกคนทีแรกน้องนุ่นอ่ะมา ไม่ใช่มาเรียนน้องนุ่นมาทำงานเนาะมาทำงานแล้วทีนี้น้องนุ่นก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาเรียนอะไรแบบนี้ค่ะพี่ทุกคน ใช่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเรียนก็มาทำงานแล้วก็ทีแรกก็คิดเก็บตังค์สร้างบ้านให้พ่อกับแม่เนาะ ก็แบบไม่ได้คิดว่าเออตัวเองจะมาใส่ชุดนักเรียนแบบนี้แต่ความฝันก็อยากเรียนนะแต่ว่าพอมองเห็นโอกาสอยู่ที่ประเทศลาวก็เรียนไม่จบเนาะ ที่ที่ประเทศลาวก็เรียนจบแค่มสามก็เลย อยากเรียนต่อเห็นโอกาสที่ประเทศไทยเนาะประเทศไทยเขาแบบ ให้เรียนกศนอ่ะเรียนฟรีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากเรียน ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็ความฝันก็เป็นจริงแล้วนะคะพี่ทุกคนเพราะว่า ขอบคุณประเทศไทยที่ให้โอกาสแล้วก็ขอบคุณคนไทยเนาะเพื่อนที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณมากๆเลยน่ารักกับน้องนุ่นนะคะพี่ทุกคนก็แบบ ไม่ได้แบ่งแยกชนชั้นอะว่าเรามาจากไหนไปมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้แบ่งแยกว่าเราเป็นคนลาวเป็นคนโน้นคนนี้ไม่ได้แบ่งแยกเลยก็คือแบบว่าเป็นกันเองมากๆ
อ๋ออันนี้คือน้องนุ่นได้มาเรียนกศน เรียนกศนแล้วถ้าเรียนเรียนกี่ปีน้องนุ่น
เรียน เทอมหนึ่งมันมีสี่เอ้ยสี่สี่เทอมมันมีหนึ่งปี ใช่ไหม ปีมีสองปีสองปีนุ่นเรียนสองปีก็จบประถมแล้วก็ต่อมัธยม
คือ
ใช่
ทุกวันนี้น้องนุ่นทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเหรอ
ใช่ทุกวันนี้น้องนุ่นก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
อ๋อ
ทุกวันนี้ใช่ค่ะแล้วก็ส่งน้องเรียนด้วยส่งเงินให้ครอบครัวด้วยก็แบบเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ส่งตัวเองเรียนด้วยอะไรเงี้ยอ่ารวม
คือนี่ก็สุดยอดเลย นี่เด็ก นักเรียน ไทยแล้วนะเนี่ย
เป็นนักเรียนไทย
สาวลาวเรียนไทย
ใช่สาวลาวเป็นนักเป็นนักเรียนไทยแล้วค่ะพี่ทุกคน
แต่คือน่านับถือน้องอ่ะคือแบบน้อง คือขยันมากเลยอ่ะน้องทั้งเรียนทั้ง ทำงานแล้วก็ทั้งเรียนด้วย
หนูไม่ขยันหรอกทุกวันนี้หนูภาวนาขอให้หนูได้นอน <laughs> หยอกเล่นใจพี่ทุกคนน้องหนูหนูไม่ได้ขยันแต่ทุกอย่างมันจำเป็นอะทุกอย่างมันจำเป็นคือหนูอาจจะเป็นคนที่แบบขี้เกียจมากๆหนูไม่อยากทำอะไรหนูอยากนอนจริงๆอยากนอนอยู่เฉยๆไม่อยากคิดอะไรไม่อยากวุ่นวายกับสังคมแต่ทุกอย่างมันมีเหตุจำเป็นหมดคือมัน ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีใครทำเนาะถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีใครทำถ้าเราไม่หามันก็ไม่มีใครหาถ้า น้องนุ่นคิดว่าเออถ้าน้องนุ่นไม่เรียนที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยอนาคตของน้องนุ่นจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ ประมาณนี้แหละแล้วความฝันของนุ่นต่อไปน้องนุ่นก็อยากได้สัญชาติไทยด้วยนะคะพี่คนเห็นว่าเขาบอกว่าเรียนประมาณสิบปีถ้าเราแบบไม่สร้างความเดือดร้อนในประเทศไทยก็จะได้สัญชาติไทย
ว้าวคนหนาวลุกเลยครูโอดคนหนาวลุกเลยทุกคนได้ยินคำนี้
ไม่ไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ก็แบบเห็นเห็นแบบคนไทยเขาพูดว่าเออแบบคนลาวก็สามารถได้สัญชาติไทยเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าขออะไรแต่ว่าเรียนเรียนที่ประเทศไทยแต่ก็ไม่รู้แหละไม่เราดูนี่แหละว่าได้หรือไม่ได้นุ้งก็ไม่รู้เหมือนกันใช่
แต่ขอให้ได้เนาะ
ใช่แต่แต่ยังเห็นหวังอยู่นะก็แบบเห็นเขาเห็นเขาบอกว่าก็มีคนได้หลายคนอยู่นะถ้าขอแบบเนี้ยหรือไม่ก็แบบเราก็แต่งงานกับคนไทยอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่
อ๋อถ้าแต่งงานกับคนไทยก็มีโอกาสที่จะได้สัญชาติไทย
แน่นอนอยู่แล้วถ้าแต่งงานกับคนไทยอ่ะได้อยู่แล้วใช่ค่ะ
น้องนุ่นขออนุญาตถามในอนาคตเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ในอนาคตถ้ามีโอกาสถ้ามีหนุ่มไทยจีบ จะถ้าว่ามีหนุ่มไทยจีบจะเอ่อถึงวันนั้นอ่ะน้องนุ่นจะ ตกลงไหมจะสร้างครอบครัวกับหนุ่มไทยไหม
เออถ้ามีหนุ่มไทยจีบเหรอ ถ้าถึงวันนั้นเนาะถึงวันที่แบบเออน้องนุ่นก็แบบ ถึงวันนั้นวันที่หนูพร้อมเนาะวันที่หนูพร้อมมันก็
วันที่เราพร้อมอ่ะ ใช่
ก็ได้นะก็ได้เพราะว่าน้องนุ่นอะ ตอนอยู่ประเทศลาวน้องนุ่นไม่เคยมีแฟนไงน้องไม่ไม่ไม่ได้มีแฟนเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มาอยู่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเราก็เห็นโลกกว้างแล้วก็เห็นว่าเออคนแบบไหนที่จะดูแลเราได้อะไรอย่างงี้เนาะมันก็แบบ มันก็ได้นะคะพี่พี่ทุกคนว่าใช่ความฝันของนุ่นก็อยากได้แฟนเป็นคนไทยนั่นแหละเออนี่ก็คือแบบ ก็คือแบบมันก็อยากได้นั่นแหละเพราะว่าอยากได้ก็ไม่ใช่ว่าอยากได้หมดทุกคนนะแล้วก็ไม่ไม่ได้ใช่ว่าเออจะเอาแบบไหนก็เอานะพี่ทุกคนแล้วก็อยากได้คนที่ดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ทุกคนใช่ใช่
อ๋ออันนี้ก็ ดีใจ กับน้องนุ่นเนาะที่มาอยู่ประเทศไทยแล้วได้รับโอกาสตอนแรกน้องนุ่นก็มาทำงานทุกคนแต่ตอนนี้น้องนุ่นได้รับโอกาสจากประเทศไทยคือได้เรียน แล้วก็ส่งน้องเรียนด้วยโอ้โหพี่แบบ คือนับถือน้องจริงอ่ะน้องคือแบบสุดยอดอ่ะ
มันก็เงินเดือนเยอะไหมส่งน้องเรียนด้วยส่งเตนด้วยไม่เยอะหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นนี่แหละพี่พี่ทุกคนเงินเดือนหนูอะหนูจะบอกให้เงินเดือนหนูประมาณนี้แหละมันไม่ได้เยอะอะไรเลย แต่หนูก็ทำนั่นทำนี่ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้จากตรงนี้บ้างเล็กๆน้อยๆก็ผสมผสานกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เยอะหรอกผสมผสานกันใช่ใช่แล้วก็แบ่งให้ ส่งให้น้องแต่เดือนอ่ะบางครั้งบางสมมติน้องปิดเทอมอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ส่งแต่บางครั้งก็แบบส่งให้พ่อกับแม่ทำไร่ทำนาบ้างอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ตอนนั้นก็ทำไร่ทำนาปีนี้ก็มีคนช่วยแบบเออค่าทำไร่ทำนาก็น้องก็ไม่ได้ออกเยอะ
อ๋อ
ใช่ค่ะมีพ่อบุญธรรมช่วยใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้แหละ เขาเรียกว่าอยู่ที่ไหนก็ทำตัวน่ะให้น่าอ่าน่ารักคือถ้าว่าภาษาลาวเนาะคือคนอาจจะเว้าภาษาไทย บ่เก่งแล้วก็ยังบ่ฮู้เขาเอิ้นว่า อยู่ไสก็ให้สร้างฮักสร้างแพง
สร้างหักสร้างเพลง
แม่นสร้างฮักสร้างแพง ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสร้างฮักสร้างแพง
ทำตัวน่ารักน่าเอ็นดู
ใช่เนาะใช่หรือเปล่า
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
คือคำว่าอ่าอยู่ที่ไหนก็ให้สร้างรักสร้างแพงคือแบบ อยู่ที่ไหนก็ให้ทำความดีอ่ะน้องนุ่น ให้ให้เป็นเด็กดีอ่ะเป็นเด็กขยันแล้วก็รู้จัก อ่าคนอื่นให้ อ่อนน้อมถ่อมตนอะไรประมาณนี้นี่อ่าภาษาลาวเราจะเรียกว่าอยู่ใส่ก็ให้สร้างฮักสร้างแพงอยู่ใส่ ให้คนรักและเอ็นดู
<laughs> อ๋อ
เนาะ คือเงินเดือนหมื่นนี่คือครูออยังไม่ได้เลยนะเงินเดือนหมื่น
โอ้เป็นเงินเป็นเงินกีบเท่ากับหลายเติบเด้ประมาณ
<laughs> ครู ถ้าถ้าเทียบกับเงินกีบ
สิบ สิบล้าน
โอ้น้องนุ่นในเยอะกว่าครูออหลายเท่านะ
สิบล้าน ล้านเลยนะ สิบล้านเลยนะ
<laughs> ครูออได้แค่สองล้านอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่สิบล้านประมาณสิบล้านแหละ
อื
ใช่ไหมสิบล้าน
ม
ใช่ประมาณสิบล้านนี่แหละเงินใช่ไหมหมื่นหนึ่ง
น้องนุ่น
ประมาณนั่นแหละสิบล้านสิบสิบล้านประมาณนั้นแหละ เออประมาณนั่นแหละประมาณ
และและเรทแล้วแต่เรทขึ้นเรทลงตึม
ใช่ใช่แล้วแต่เรทขึ้นเรทลง
แล้วก็อ่าครูอยากถามน้องนุ่นว่าถ้าสมมุติว่าบ่แม่นสมมุติแหละถ้าน้องนุ่นเรียนจบกศนคือเรียนกศนนี่ต้องเรียนแค่วันวันอาทิตย์หรือว่าเรียน
เรียนแค่วันอาทิตย์วันอาทิตย์ใช่ใช่
อ๋อเรียนเรียนแค่วันอาทิตย์นะ
ใช่เรียนแค่วันอาทิตย์
อืมคือเรียนกศนนี่คือเรียนแค่วันอาทิตย์แสดงว่าน้องนุ่นไม่ได้พักผ่อนเลย
เออ
โอ้โหสุดยอดเลยหนูคือ
<laughs> ทำงานไปเรียนทำงานไปเรียนแล้วก็ไปถ่ายคลิปตัวทำงานไปเรียนไปถ่ายคลิปเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวพักผ่อนบ้างเดี๋ยวจะเหมือนพี่
หนูเลิกงานประมาณสี่โมงหนูมีเวลาพักผ่อนอยู่บางวันอ่ะนั่นแหละอาทิตย์นั้นอ่ะอาทิตย์ที่แบบหนูคือแบบหนูอาทิตย์ที่หนูแบบว่าไม่ได้เจอใครอะไรเงี้ยหนูก็พักผ่อนเอาเวลาจากการเลิกงานมาพักผ่อนอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบเออวันหยุดหนูก็เลยแบบไปเรียนด้วยอะไรด้วยได้ถ้าหนูเอองานไม่ก็แบบไม่ค่อยหนักเจ้านายหนูก็ใจดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้แบบโอกาสเรียนอะไรเงี้ย
<laughs> อื ม นี่แหละคือน้ำใจคนไทยเนาะทุกคน
ให้โอกาส
คือให้โอกาสคนลาวอ่ะถ้า
ใช่ใช่
ถ้าเราอยู่ที่ไหนคือแบบเราทำตัวดีอ่ะสร้างสิ่งที่ดีสร้างผลประโยชน์จาก อ่าตรงที่เราอยู่เราไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่น สร้างหักสร้างเพลงภาษาลาวเขาเอิ้นว่าสร้างหักสร้างเพลง แล้ว ครูออยากถามน้องนุ่นว่า ถ้าน้องนุ่นจบกศนแล้ว คือ ได้ใบเขาเรียกว่าใบ จบอะไรอะ ตรงนี้น้องนุ่นช่วยอธิบายว่าถ้าจบแล้วจะทำงานอะไรได้บ้าง
ได้วุฒิการศึกษาได้วุฒิการศึกษาถ้าเรียนที่ประเทศไทยเนาะถ้าเราได้วุฒิการศึกษานะถ้าเราได้วุฒิการศึกษาเราก็จะสามารถเอาไป
อ๋อ
ทำงานได้ไปเทียบเทียบการทำงานเราก็จะทำงานมีเงินเดือนสูงขึ้น กว่าพนักงานกว่าพนักงานปกติอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีวุฒิการศึกษาถ้าเรามีความรู้มันก็สำคัญแต่ว่าคนไทยอ่ะถ้าจบไปแล้วมันจะมีงานรองรับเลยนะ
อ๋อ อื
ใช่ประเทศไทยอะก็จะประมาณนี้ก็เลยแบบเออน่าสนใจก็เลยแบบว่าอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็มองเห็นโอกาสเนาะว่าที่ประเทศเราอยากเรียนไหมมันก็อยากเรียนแต่เราก็ไม่มีโอกาสได้เรียนเพราะว่าเรามาทำงานที่ประเทศไทยใช่แต่เรามองเห็นโอกาสที่ประเทศไทยนะตรงนี้แล้วก็ไปเรียนใช่ค่ะ
ม น้องนุ่นรู้ไหม ครูออ่ะ ภูมิใจแทนพ่อแม่น้องเลยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่พ่อมาภูมิบางแน่มีมีมีคนภูมิใจแทนแทนเจ้านี่เจ้าภูมิใจแทนเด้อพ่อ
คือ ภูมิใจแล้วก็ดีใจแทนพ่อแม่น้องนุ่นเลยอ่ะคือแบบ น้องนุ่นเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เป็นเด็กที่ขยันน่ะ ไม่ได้พักผ่อนเลยลูก
ไม่อะไม่ค่อยได้พักผ่อนอันนี้แบบเรื่องเรื่องพักผ่อนไม่พักผ่อนนี้พ่อกับแม่หนูไม่ไม่เคยรู้หนูไม่เคยหนูไม่เคยเล่าปัญหาให้พ่อกับแม่ฟังเลยมีแต่หนูแก้เอง แม้แต่เรื่องเงินหนูไม่มีเงินอะไรเงี้ยเออหนูไม่มีการกินข้าวเลยเดี๋ยวนี้หนูก็แบบไม่เคยพูดให้ใครฟังหนูแบบเออเหมือนกับว่าแก้ปัญหาเองอะไรเงี้ยไม่อยากให้เขามารับรู้เรื่องนี้ใช่ ก็ประมาณนี้แหละเขาก็เลยแบบไม่รู้ว่าเขารู้ไม่รู้อะไรเงี้ยเขาก็คงรักคิดถึงหนูแหละแล้วหนูก็รักพวกเขาด้วยหนูก็เลยไม่อยากให้พวกเขามาเป็นทุกข์กับหนู ไม่ว่าเรื่องอะไรที่หนูทำลงไป หนูจะไม่ให้เดือดร้อนพวกเขาเด็ดขาดอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้
เนาะทุกคนนี่ก็คือ เรื่องราวชีวิตแล้วก็คำถามที่ครูออยากรู้อยากถามสงสัยว่า น้องนุ่นมาทำงานที่ประเทศไทยแล้วมีโอกาสได้เรียนอ่ะที่ทั้งที่อยู่ลาวไม่มีโอกาสได้เรียนเลยน้องนุ่นแต่น้องนุ่นมีโอกาสได้มาเรียนฝั่งไทยอ่ะคือความโชคดีของน้องน้องรู้ไหม
ใช่ใช่
โชคดีมากเลยคนไทยเขาคนไทยเขาให้โอกาสเนาะประเทศไทยเขาให้โอกาสเราอ่ะคือต้องขอบคุณคนไทยแล้วก็ขอบคุณประเทศไทยที่ทำให้ อ่าคนลาวหรือว่าน้องนุ่น และคนลาวหลายๆคนได้มีโอกาสได้เรียนแล้วก็ได้มา อ่า เที่ยวชมประเทศไทยได้มีงานทำที่ประเทศไทยเนาะ สำหรับคลิปนี้ ครูโอขอบคุณสำหรับคำคำตอบของน้องนุ่นเนาะแล้วก็น้องนุ่นเป็นน้องนุ่นรู้ไหมน้องนุ่นเป็นเด็กที่
อ่าขอบคุณมากเลยที่ถาม
น่ารักมากอ่ะเด็กขยันน่ะครูฟังที่น้องนุ่นพูดครูจะร้องไห้แล้วทุกคนครู ไม่ไหวแล้วคือนี่แหละโรคหัวใจคือแบบ ตัวนี้คือมันกระทบถึงใจแล้วแบบ
อ๋อ
ใช่ ฟังเรื่องเศร้าก็
ไม่ได้
กระทบถึงใจ
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวจะเต้นให้ดู
อยากอยากจะร้องไห้ <laughs> ใช่เราต้องอยู่
<laughs> เอาเศร้าไม่ได้
ใช่จริงเราอันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนคือโคต้องแบบ ไม่ซีเรียสต้องอยู่กับคนที่แบบ
เอออย่าซีเรียส
เหมือนน้องนุ่นนี่แหละนั่น
อย่าซีเรียส
<laughs> คือ
ไม่อยากเศร้า
ต้อง จะไม่ถามต่อแล้วครูจะร้องไห้แล้วน้องนุ่นคือ
โอเค
อยากบอกคำเดียวว่าพี่รักหนูนะ
ไม่
คือชีวิตหนูอ่ะสุดยอดมากเลยอ่ะหนู เป็นเด็กดีนะลูกนะ ทำอย่างนี้ต่อไปลูก
โอ้ โห จะร้องไห้อะ
ใช่ใช่
พี่ทุกคน
คือรัก ยิ่งรู้จักน้องนุ่นมากเท่าไหร่คือยิ่งรักน้องอ่ะ น้องคือแบบเป็นตัวอย่างที่ดีอ่ะให้น้องๆที่ได้ชมคลิปนี้นี่ดูน้องเป็นตัวอย่างนะคะ
ขอบคุณนะคะเรื่องใดไม่ดีก็อย่า
ส่งตัวเองเรียนมีโอกาสก็คว้าไปเนาะ
ได้
เนาะสำหรับคลิปนี้น้องนุ่นอยากมีอะไรฝากไหม
อ๋อฝากช่องน้องนุ่นสาวลาวด้วยนะคะพี่ๆทุกคนเอาจริงๆนะน้องนุ่นก็ไม่ดีขนาดนั้นหรอกอะไรที่ไม่ดีหนูก็ดูผ่านๆไปนะคะพี่ๆทุกคนหนูไม่รู้ว่าอนาคตหนูอ่ะจะเป็นยังไงบ้างในอนาคตแต่ว่าณตอนนี้หนูก็เป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าในในอนาคตอ่ะหนูไม่รับประกันว่าหนูจะเป็นแบบแบบเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พยายามทำตัวให้ดีที่สุดเท่าที่หนูทำได้นะคะพี่ทุกคนก็ขอบคุณค่ะขอ
ขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้เราต้องลาคลิปไปก่อนบาย